COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีครับพี่น้องในเช้าวันนี้ให้เรามาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกัน ในพระธรรม 2 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อที่ 9 ถึง 22 นะครับ จงพยายามมาพบข้าพเจ้าโดยเร็ว เพราะว่าเดมัสได้หลงรักโลกปัจจุบันนี้เสียแล้ว และได้ทิ้งข้าพเจ้าไปยังเมืองเทสโลนิกา เครสเซนต์ได้ไปยังแคว้นกาลาเทีย ทีตัสได้ไปยังเมืองดาลมาเทีย ลูกาคนเดียวเท่านั้นที่อยู่กับข้าพเจ้า จงไปตามมาระโกและพาเขามาด้วย พวกเขาช่วยปฏิบัติข้าพเจ้าได้เป็นอย่างดี ข้าพเจ้าได้ส่งทีคิกัสไปยังเมืองเอเฟซัสแล้ว เมื่อท่านมาจงเอาเสื้อคลุมซึ่งข้าพเจ้าได้ฝากไว้กับคลาวปัสที่เมืองโตรอัสมาด้วย พร้อมกับหนังสือและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหนังสือที่เขียนบนแผ่นหนัง อเล็กซานเดอร์ช่างทองแดงนั้นได้ทำร้ายข้าพเจ้าอย่างสาหัส องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงลงโทษเขาให้สมกับการกระทำของเขา ท่านจงระวังเขาให้ดีด้วย เพราะเขาได้คัดค้านถ้อยคำของเราอย่างรุนแรง ในการแก้คดีครั้งแรกของข้าพเจ้านั้น ไม่มีใครเข้าข้างข้าพเจ้าสักคนเดียว เขาได้ละทิ้งข้าพเจ้าไปหมด ขอโปรดอย่าให้พวกเขาต้องได้รับโทษเลย แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทับอยู่ใกล้ข้าพเจ้า และได้ทรงประทานกำลังให้ข้าพเจ้า ประกาศพระวจนะได้อย่างเต็มที่ เพื่อให้คนต่างชาติทั้งปวงได้ยิน ดังนั้นข้าพเจ้าจึงรอดพ้นจากปากสิงห์ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงโปรดช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากการร้ายทุกอย่าง และจะทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ พระสิริจงมีแด่พระองค์สืบๆไปชั่วนิรันดร์ อาเมน ขอฝากความคิดถึงมายังปริสคากับอัควิลลา และคนในครัวเรือนของโอเนซิโฟลัสด้วย เอรัสทัสยังค้างอยู่ที่เมืองโครินธ์ แต่เมื่อข้าพเจ้าจากโตรฟิมัสที่เมืองมิเลทัสมานั้นเขายังป่วยอยู่ ท่านจงพยายามมาให้ถึงก่อนฤดูหนาว ยูบูลัส ปูเดนลินัส คลาวเดีย และพี่น้องทั้งหลายฝากความคิดถึงมายังท่านด้วย ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสถิตอยู่กับวิญญาณจิตของท่าน ขอพระคุณจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด ครับพี่น้องจากพระธรรมข้อนี้อาจารย์เปาโลได้เขียนจดหมายฉบับนี้ถึงทิโมธี เพื่อบอกกล่าวถึงใจความสำคัญ การเตือนสติ และการกำชับอย่างหนักแน่นในเป้าหมายและความวางใจในพระเจ้า ให้มีความมั่นใจว่าพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ จะทำให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ ในพระคัมภีร์ข้อนี้จะมีข้อสังเกตในช่วงแรกนั้น จะสังเกตเห็นว่ามีผู้ที่เดินติดตามหรือสาวกได้หลงเจิ่นไปกับทางและกระแสของโลก และไม่เลือกที่จะเดินติดตามความเชื่อต่อไป ในข้อที่ 9 ถึง 10 อาจารย์เปาโลจึงกำชับให้รีบเร่งที่จะได้พบปะและหนุนน้ำใจกันและกัน เพื่อยืนหยัดมั่นคงในสิ่งที่พระเยซูได้ทรงให้เรานั้นกระทำข้อสังเกตต่อมานะครับ อาจารย์เปาโลมีความห่วงใยต่อผู้รับใช้ของพระเจ้า ที่จะต้องเจอกับการต่อต้านอย่างหนักจากอเล็กซานเดอร์ อาจารย์เปาโลได้กำชับอย่างหนักแน่นให้ระวังบุคคลผู้นี้ อาจารย์เปาโลยังมีความห่วงใยถึงผู้ที่ทอดทิ้งท่าน และยังขอให้พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้รับโทษเลย ในข้อที่ 17 ข้อสังเกตที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือ ความมั่นใจและแน่ใจ อาจารย์เปาโลได้กล่าวว่าถึงอย่างไรก็ตาม พระเจ้าผู้ทรงประทานกำลังให้กับเขา จะทรงประทับอยู่ข้างกาย และได้ทรงช่วยให้รอดพ้นจากความเลวร้ายทุกอย่าง เพื่อที่จะยืนหยัดในเป้าหมายที่จะประกาศเพื่อคนต่างชาติและคนทั้งปวงด้วย ครับและในส่วนที่ได้จากข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ ให้เราระแวดระวังใจของเราอย่าหลงไปตามกระแสของโลก เพราะแม้แต่ผู้ที่เดินติดตามพระเจ้าอย่างเข้มแข็ง ก็ยังถูกล่อลวงไปได้และหลงไปได้ และก็อย่าท้อใจในการส่งต่อความรักของพระเจ้า ด้วยการประกาศไม่ว่าจะเจอกับการทดสอบแบบใดก็ตาม สุดท้ายให้เรามั่นใจในองค์พระเจ้า และรับรู้ว่าพระเจ้าผู้ทรงเที่ยงธรรมจะทรงประทับอยู่ข้างเราเสมอและทรงเสริมกำลังให้แก่เรา ครับพี่น้องเวลานี้ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สาธุการแด่องค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าทรงปกป้องเราในหนทางที่เรานั้นดำเนินอยู่ ขอพระเจ้าได้รับเกียรติกับทุกๆสิ่งที่เรานั้นได้แสดงออกอย่างตั้งใจและแท้จริง เพื่อคนทั้งปวงได้รับความรอดได้รู้จักพระเจ้า และขอให้เราจงมั่นใจว่าพระเจ้าจะทรงประทับอยู่ข้างกายเราเสมอ เมื่อเราเผชิญกับสิ่งต่างๆ ตลอดทั้งวันนี้ เราขออธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน